ทักทายจากเมืองเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกาจ้าพี่น้อง ตลาดนี้อยู่ฟิลาเดลเฟียเด้อจ้า มื้อนี้เป็นเช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง นะคะ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะคะ ก็ไปขายของคือเก่าค่ะ ควงหาเตาหกเตาตามฉบับสาวไทย ที่แบบว่าอยากได้เงินดอลลาร์หอบมาฝากพ่อฝากพี่ฝากน้องหลายๆนะคะพี่น้อง คนตื่นเงินดอลลาร์ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ คือข้อยนี่ล่ะจ้ะ <laughs> บางคนเขาก็เฮ็ดในเฮ็ดงานในรูปแบบเขาค่ะ สาวพยาบาลอีกคนหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องเฮ็ดงานโสล้มโสตาย เพราะว่าพยาบาลนี่นะเพิ่นควงกะค่ะพี่น้อง บางคนก็ขายกะกันควงกะ แทบสิบ่ได้ใช้เงินพู้นล่ะค่ะ มันพยาบาลนี่เงินเพิ่นนั่น บางคนนี่เฮ็ดงานเดือนเดือนหนึ่งนั่นอยู่นี่นะพยาบาลนะ ได้หกเจ็ดแสนพู้นเดะพี่น้อง อือฮึ เกือบล้านพู้นเดะ ควงกะเดะ บ่ได้ เพิ่นว่าได้เห็นแต่เงินแต่บ่ได้มีเวลาไปใช้เงิน เงินกองเต็มเตียงเพิ่นว่ามีคนหนึ่งออกมาเล่า ข้อยเคยไปติดตามเลา เป็นแบบนั้นอีหลีค่ะพี่น้อง บางคนน่ะเฮ็ดจนว่าหาผัวบ่ได้จนเฒ่า เอ้า เว้าอีหลีเลาบ่มีเวลาไปคุยบ่าว เออ จนว่าเฒ่า มันมีอยู่แม่ป้าคนหนึ่งเลาเฮ็ด เลาบ่เอาบ่หรือจั่งใด แต่เลาเป็นสาวเฒ่าเลยเดะพี่น้อง เป็นสาวบริสุทธิ์ปักตะไคร้ได้เลยนะ เป็นพยาบาลสาว เฒ่าเฒ่าเจ็ดสิบแปดสิบแล้ว อืม <laughs> เงินเลานี่บ่ให้เว้าค่ะ หลายคักหลายแหน่ เลาสิเฮ็ดงานควงกะนี่แหละ คือข้อยนี่แหละ ควงกระทะห้าหกเตาอยู่ผู้เดียวนี่แหละ <laughs> พี่น้องจ๋า ข้อยมาเฮ็ดจั่งซี้นะ ข้อยก็ เขาเอิ้นหยังหยังเกาะ เรียกศักดิ์ศรีสาวไทยได้มาหลายเติบอยู่เดะพี่น้อง เขาเรียกว่าอะไร ทวงคืนศักดิ์ศรีให้สาวไทย ส่วนมากฝรั่งเนาะ เพิ่นจะมองว่าผู้หญิงไทยนะ อันนี้บ่ว่ากันนะพี่น้อง เว้าสู่กันฟังอย่ามาทัวร์ลงหยังข้อยเด้อ เขามองแบบนั้นอีหลี เขามองว่าคนไทยแต่งงานกับฝรั่งโดยเฉพาะคนที่แต่งอายุห่างหลายหลายนะ เขาคิดเขาเว้าว่าสาวไทยน่ะเห็นแก่เงิน เห็นแก่สบาย เขาจะมองจั่งซั้นอีหลีเดะผู้หญิงน่ะ ผู้หญิง บ่ผู้ชายบางคนก็มองเหยียดเราไว้ก่อนแหละ อืม ขึ้นชื่อซี้เนาะ คนบางคนเขาเคยไปเที่ยวพัทยอกพัทยาจั่งซี้เนาะ เรื่องจริงที่เราบ่ได้ยอมรับแต่ว่ามันมีจริงน่ะเนาะ เรื่องจริงที่มันมีจริงแต่เราก็ไม่ ไม่อยากจะยอมรับน่ะ คือมันเป็นแบบนั้นอีหลีค่ะ แล้วบัดนี้ เขาก็ว่าผู้หญิงไทยน่ะมักสบาย หาผัวเฒ่าเฒ่า หวังให้ผัวเลี้ยงจั่งซี้เนาะ มันมีคนมาเว้าสู่ข้อย มาเว้าใส่ข้อยอยู่นะ เพิ่นบอกว่าเจ้าเฮ็ดให้ข้อยมองผู้หญิงไทยเปลี่ยนไปอีหลีเพิ่นว่า อือ ข้อยบ่คิดว่าสิมีคนขยันปานเจ้าจั่งซี้พะนะเพิ่นว่า มันต้องอดทนส่ำใดเพิ่นว่า จั่งซี้แหละพี่น้อง เลามายืนท่าอาหารจั่งซี้ เลามาเห็นข้อยซักบึ้ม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 อยู่ อยู่ผู้เดียว แต่ก่อนข้อยไปเฮ็ดผู้เดียวเนาะ มันมีผู้ชายคนหนึ่งมานั่งเฝ้าข้อย ข้อยก็ว่า โอ้ย เลามามักข้อยบ่พ่อเฒ่าอันนี้ข้อยว่า เออ แต่ก่อนผัวบ่ได้ไปนำเนาะ คุมื้อนี้ผัวอยู่หั้นเขาก็บ่กล้ามานั่งเฝ้าดอก แล้วบัดนี้พอเฝ้าแล้วสองสามชั่วโมงข้อยเริ่มว่างแล้ว เลาละมาเว้านำข้อย เลาเว้าว่าเลาอยากเอาข้อยไปเฮ็ดงานนำพี่น้อง เออ เลาอยากเอาข้อยไปทำงานนำเดะเลาว่า ข้อยมักคนมีความอดทนสูงแบบเจ้านี่ ไปเป็นทีมงานนำข้อยแหน่ งานหยังก็บ่ทันได้ถามดอกบ่มีเวลา อืม งานเกี่ยวกับอาหารนี่แหละค่ะ อืม บ่แม่นอยู่ร้าน บ่แม่นกุ๊กดอกจ้ะ บ่แม่นนั่นล่ะ บ่ บ่ เลาว่าบ่ได้เฮ็ดเกี่ยวกับกุ๊กดอก แต่ว่าบ่รู้ว่าลึกว่างานอิหยัง อืม ข้อยละแต่อยากหัว หลายหม้องอยู่เดะ ข้อยไปเก็บบักพริกอยู่ฟาร์มจั่งซี้ ข้อยไปทำ ไปเก็บบักพริกอยู่ฟาร์มสมัยแต่กี้ข้อยบ่ค่อยยุ่ง ข้อยไปเก็บอยู่พริกอยู่ฟาร์มมาขาย ข้อยเฮ็ดงานหลากหลายค่ะพี่น้อง เจ้าของฟาร์มก็มาจีบเอาข้อยไปเฮ็ดงาน เลาว่าข้อยบ่เคยเห็นไผมีความอดทนปานเจ้า แดดเปรี้ยงเปรี้ยงก็ยังมานั่งเก็บบักพริกอยู่ เลาว่า <laughs> แล้วก็มาถามว่าเจ้าเป็นคนอยู่ไสมาแต่ไส เจ้าซะมาพิลึกพิโลแท้เลาว่า มาอดทนคักกะด้อกะเดี้ยแท้เลาว่า คนอื่นเขาหนีเบิดแหละ เบิดสวนเจ้าอยู่ตั้งแต่แดดเปรี้ยงเปรี้ยงจนว่าแดดห่มลมตกเลาว่า <laughs> เฮ็ดไปค่ะพี่น้อง ทนได้ทนไหวก็เฮ็ดไป มื้อนี้ข้อยย้ายอันนั้นมา อันนี้เป็นน้องคนไทยนะคะในคลิปนี้น้องคนไทยแวะมาอุดหนุนค่ะ น้องก็จะถามเราโน่นนี่นั่นแหน่จั่งซี้ อือฮึ เขาเห็นธงไทยเนาะ เขาได้ยินเสียงเพลงไทยเขาก็แวะมาเนาะ ดีใจดีใจเดะพี่น้อง เจ้ารู้บ่เวลาข้อยกลับเมืองไทยน่ะ สิ่งแรกที่ข้อยเห็นน่ะ ข้อยน้ำตาไหลเลยเดะ นานนานสิได้กลับทีเนาะ ข้อยเห็นป้าย แค่เห็นป้ายถนนน่ะ ป้ายบอกทางที่เป็นภาษาไทยนี่นะ ข้อยน้ำตาไหลเลยเดะพี่น้อง ข้อยคิดฮอดเมืองไทยแรง เออ บางเทื่อน่ะ มันจัก มันจักรู้สึกจั่งใดน่ะ มันรู้สึกแบบ ก็บ่ได้คิดหมายถึงว่า โอ๊ย คิดฮอดแรงก็เป็นหยังบ่เมือจั่งซี้ บ่แม่นเดะพี่น้อง มันเป็นความรู้สึกปลาบปลื้มน่ะ อยู่นี่คือกัน เวลาไปเจอน่ะเนาะ ไปเห็นธงไทยอยู่ไส ไปเห็นเพลงไทยเนี่ย โอ๊ย คนไทยนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ปรี่เข้ามาเลย อืม มันเป็นความรู้สึกนั้นอีหลีค่ะพี่น้อง อีตาบี คนขวางทางเจริญข้อย ผัวข้อยนี่ล่ะค่ะ อีตาบี ข้อยเปิดเพลงดังยามใดเพิ่นก็สิตายโลดเดะพี่น้อง เพิ่นน่ะสิตายเข้าแล้ว ข้อยก็เปิดเพลงเรียกแขกแหน่ เปิดเพลงกระตุ้นตัวเองแหน่ เพิ่นละเฮ็ดคือเพิ่นสิตายนี่ หูหนวกแหน่ ข้อยเว้าหยังนำเพิ่น เพิ่นก็เฮ็ดตี๋บ่ได้ยิน เพิ่นได้ยินค่ะ แต่เพิ่นเฮ็ดตี๋บ่ได้ยิน เพิ่นซังข้อยเปิดเพลงดัง แล้วบัดนี้ แล้วเพิ่นก็เฮ็ดตี๋หูหนวก แล้วก็หน้าบูดหน้างอ เฮ็ดบ่พอใจ เว้ากับลูกค้าก็เฮ็ดตี๋เฝ้าบ่รู้เรื่องจั่งซี้นะ ข้อยก็ตึง แต่ขออนุญาตเพิ่นอีกเดะพี่น้อง เปิดเพลงน่ะ ตาซังตาซังผัวข้อย จักผัวบ้านอื่นเป็นคือผัวข้อยบ่ เลากวนตั้งแต่ข้อยนะ คนอื่นเปิดบ่เป็นหยังนะ ร้านข้างข้างเปิดบ่เป็นหยัง แต่ข้อยเปิดนี่มีปัญหาโลด มีปัญหากับชีวิตกับ กับหูเพิ่นโลด บัดเพิ่นเปิดเองบ่เป็นหยังเดะพี่น้อง อืม เพิ่นเปิดเองเพิ่นสิเปิดเพลงพู้นแหละ สมัยพู้นแหละ ข้อยบ่ทันละเกิดดอก เพลงเก่าเก่า เบิ่งลูกทุ่งก็ลูกทุ่งเก่าเก่าเพิ่นมักนะ อืม มื้อนี้ข้อยก็เลยเปิดหมอลำลาวให้เพิ่นฟัง เออ ยามมื้อเช้า เพิ่นทรงสิม่วนติ มื้อนี้ข้อยย้ายไทยทีนะคะ ไทยทีมาอีกฝั่งนี้ค่ะ ปรากฏว่าขายดี location เป็นสิ่งสำคัญเด้อค่ะพี่น้อง ข้อยย้ายมาทางนี้ รู้สึกว่าขายได้ขายดีแหม เออ อยู่ทางพู้นขายได้อยู่ค่ะ แต่บ่ดีส่ำอยู่ฝั่งนี้ ก็แปลกเนาะ ก็บ่แปลกดอกเนาะ location ก็คิดว่าเป็น location แต่บีก็ยังว่าสิย้ายไปทางนั้นอีก ข้อยว่าเป็นบ้าบ่ มันมาทางนี้แล้วมันขายดี ลูกค้าก็ว่า โอ๊ย ข้อยเบิดตลาดนี่ข้อยบ่เคยกินไทยทีรสชาตินี้เพิ่นว่า รสชาติบ่คือหมู่มันหอมมันหวาน อ้าว เจ้าบ่รู้ซะแล้ว รสชาตินี่นะเป็นรสชาติที่ เขาเอิ้นหยังเกาะ ข้อยเอางัวน้อยไปแลกมาพู้นเดะพี่น้องสูตร อั่น ไทยที ไทย coffee ข้อยนี่นะ กาแฟไทยค่ะ กับชาไทย อืม บางคนนั่นหัวหมอนะคะ มาซื้อแบบบ่ใส่น้ำแข็ง อืม มาซื้อ แต่ข้อยก็ขายราคาเดิมนะคะ แต่ก็คิดว่าบ่มีหลายคนดอกที่เฮ็ดแบบนี้ ลูกค้าบางคนเขาก็บ่ได้เกรงใจเราเดะ ไปซื้อน้ำมาจากร้านอื่น ยืนยืนท่า บ่ถามเราจักคำเดะ มา fill น้ำอยู่ร้านเราเฉยจั่งซี้ เอามาไว้ทางหน้าจั่งซี้ก็คือสิบ่กล้าเฮ็ดดอกเนาะ แต่ข้อยก็บอกตาบีว่าคันเขากล้าเฮ็ดก็หน้ามึนปานนั้นก็ให้มันกินซะข้อยว่า คือสิอยากแรงเนาะ หน้าบ่อายอีหลีเดะพี่น้องลูกค้าหน้ามึนก็มีเด้อ บ่แม่นว่าลูกค้าอยู่นี่สิดีเบิดซุคนเดะ อย่างแต่ก่อนเนาะ ข้อยเฮ็ดให้ก่อน ข้อยเคยเจอเดะ ข้อยตำบักหุ่งให้ แล้วเพิ่นมาบอกว่าเพิ่นจ่ายเงินให้ข้อยแล้ว ทั้งทั้งที่บ่ทันได้จ่าย แหม ซุมื้อนี้ข้อยบ่ยอมนะคะ ข้อยให้เพิ่นจ่ายเงินไว้ ข้อยจั่งมาเฮ็ดของให้เพิ่น อือ มันมีอยู่ลูกค้านี่เวลาเรายุ่งยุ่งน่ะมาตั๋วเราข้อยจ่ายแล้ว ได้ของเอาไปกิน โอ๊ย ลางเทื่อก็ โอ๊ย จักแม่นมึงหน้ามึนเนาะ กินของ กินไปขี้แตกนั่นของใครว่าแช่งเขานำเด้อข้อยนะ บ่ได้แม่นคนดีพอปานกระบวนเด้อพี่น้อง บ่ได้ เราเฮ็ดธุรกิจเนาะ บ่ได้แม่นนางฟ้านางสวรรค์ ยามทำบุญทำทานก็มากินเอาเถาะ แต่ยามมาขายของก็อยากได้เงินเมือบ้านเนาะพี่น้อง อืม ค่าน้ำค่าไฟท่าอยู่จั่งซี้ ซุมื้อนี้ของก็แพงขึ้นเบิดซุสิ่งซุแนวค่ะ กำไรก็ถัวถัวกันไปล่ะค่ะ บางอย่างแพงแรงเราก็ เออ บ่ได้กำไรน้อย เราก็บ่ได้ขายแบบราคาพุ่งสุดยอดจั่งซี้ นั่นแหละ มื้อนี้ข้อยลืมเอาน้ำมันไปค่ะพี่น้อง ไปหาขอน้ำมันนำร้านนั้นร้านนี้เขาก็ให้มาร้านละนิดร้านละหน่อยค่ะ แต่ว่าบ่มีไผเต็มใจปานใดค่ะพี่น้อง เขาให้เขาก็ให้ด้วยความจำใจ บ่ค่อยไปด่าไปขู่เขา ข้อยเคยช่วยเหลือเจ้าจั่งซั้นสิไปทวงบุญคุณเอาค่ะพี่น้อง เขาถึงให้ เทื่อหน้านี่โอ๊ย สิให้ตาบียกขึ้นไว้ตั้งแต่วันศุกร์พู้นแหละ ย้านลืมค่ะ ลาบ แต่ว่ามื้อหนึ่งมันต้องได้ลืมอะ ลืมซุอย่าง เดี๋ยวก็ลืมนั่นลืมนี่ บ่แม่นว่าบ่มีแนวลืมเดะพี่น้อง ถ้าบ่ลืมน่ะบ่ บ่แม่นตัวจริง ตาหน่ายตาหน่ายยังว่า ลูกค้าเพิ่นบ่ค่อยกินดอกยามเราบ่ยุ่งน่ะ ยามเรายุ่งเพิ่นเห็นคนมุงหลายหลายจั่งซี้ เพิ่นก็มามุงค่ะพี่น้อง ค้าขายแต่พอเขาจ้างหน้าม้ามาเนาะ <laughs> ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมเด้อจ้าพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า มีหยังสิมาเว้าสิมาให้เบิ่งให้แยงก็ฝากติดตามแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ